สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ปีมาเลี้ยงงัวค่ะ นี่งัวอี285เลี้ยงงัวอยู่เดินสนามกีฬาหม่องหมอลำสาวน้อยแสดงนี่แหละค่ะ เลี้ยงงัวผู้เดียวบ่มีหมู่ขี่รถมันได้เลี้ยง อ้าว นวลเอ้ย กินหมากม่วงพี่น้อง กำลังกินหมากม่วง จักสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้มันโควิดหลาย ไปไสกันเนี่ยเลี้ยงงัวล่ะ เลี้ยงแต่งัวบ่ได้ไปไสพ่อโต้งก็ไปเฮ็ดงาน อยู่ผู้เดียวล่ะ โอ้ย คิดฮอดพี่น้องอยู่ แต่ว่าก็จักสิเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ไปยามรอบก็บ่ได้ไปนำพ่อโต้งดอกจ้า เพราะว่าไปลงน้ำแล้วมันคัน ก็เลยบ่ไป ก็เลยมาหาเลี้ยงงัวอยู่จั่งซี้ล่ะ เลี้ยงพุ้นละช่วงรอสิเที่ยงจั่งสิเอาเข้าฮ่ม ละบรรยากาศสนามหม่องหมอลำเล่นอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ก็เลี้ยงงัวอยู่รอนี่ คิดฮอดพี่น้องทุกคนทุกคน ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็คิดฮอด แต่ว่าบ่มีแนวสิถ่าย คาแต่เลี้ยงงัว กะพี่น้องคือสิ ผู้ใดก็สิย้านโควิดเนาะค่ะเนาะ โควิดคุมื้อนี้โอ้ย อันตรายอยู่บ้านแพง เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เอาไปกักตัวแล้ว ติดเทิงแม่เทิงลูก อยู่หน้าวัด อยู่หน้าวัดเขาเจ้าก็มาพ่นยาแล้วล่ะค่ะ พี่น้องเฮาก็สิย้านคือกัน คือสิบ่ได้ออกไปไสเนาะ นี่ล่ะคือแม่ปีนี่ มาเลี้ยงงัวก็ใส่ปิดดังปิดตาพี่น้อง ปิดหมด ย้านผู้ใกล้ผู้ไกลมาผ่าน แนวหมู่นี้มันก็บ่บอกผู้ใดเนาะค่ะเนาะ เอาถอยออกมา ถอยออกมา ถอยออกมา ถอยออกมาเร็ว แน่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  รถสิล้ม ออกมา มา มาพี่ มาพี่ ถอยออก ถอยออกจากรถ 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 แม่สิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแหน่ สวยๆ สวยๆ ลูก สวยๆ นั่นเด้ ยก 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 ยกขึ้น ยกขึ้นสูง ยก ยก ยกขึ้นสูงเลย ยก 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 บอกง่ายๆ อันนี้ก็ใหญ่ ใหญ่ของนี่ 285 ละจ้า ไป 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 อย่ามาไกลรถไป โอ้ย พี่น้องเพิ่นก็ ทุกคนก็อยู่นำฮั้วนำสวนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดงานก็ไปแต่ท่งไฮ่ท่งนา เอ๊ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่ให้กำลังใจแม่ปี โอ้ย รถสิล้ม ออกมา ที่ให้กำลังใจแม่ปี ฝากอิสานฮักแพงนะเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ได้ ฝากไว้ ดนๆ จั่งได้ถ่าย ก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยก็สิมีช่วงถ่ายอยู่ดอก จักหน่อยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนลงนาลงหยังพุ้นล่ะ แล้วบรรยากาศดีดีพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดคักอยู่ นั่นน่ะ ไปแล้ว พี่กับน้อง มีสองตัวนี่แหละจ้า สองตัวพี่กับน้องนี่แหละ เลี้ยงงัว เพิ่นว่าอั่น ถ่ายเลี้ยงงัวให้เบิ่งแหน่ แม่ปีว่าซั่น ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่ง เลี้ยงงัว และ 285 นี่ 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 285 ก็หูยาวๆ พุ้นล่ะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย มันไปแล้ว จักหน่อยก็เอาเข้าฮ่มแล้ว เอาเข้าฮ่มแล้วก็ นั่นก็เข้าไปหายายจักคราว แล้วก็สิออกมา ไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังเนี่ย ไปเบิ่งบ้านแพงเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ้านแพง เพิ่นเฮ็ดไหลเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังน้อนี่น้อ คือได้ตากไหลแท้น้อ พ่อเอ้ย เพิ่นกำลังตากไหลพี่น้อง นะ พุ่นละ ตากไหล โอ้ ก็เพิ่นตากเป็นลำเลยพี่น้อง เพิ่นบ่ได้สอยได้หยังคือแต่กี้เด้ คุมื้อนี้ ตากเป็นลำเลย พาย่างเข้าไปเบิ่ง บ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไปนะ โอ้ ตากไหล เพิ่นเจ้าของไหลก็ได้ เอามาตากไว้สวน แล้วพี่น้อง ตากไหลงามๆ เพิ่นตากเป็นลำ ถ้าขายลำมัน ลำเหียนนี่ขายโลเท่าใดพ่อ
บ่ได้ขาย
เตี้ย โอ้ เพิ่นบ่ขาย มีแต่ตำขายเป็นผืน
บ่จักราคา เพิ่นมีแม่บ้านเขาขาย
เออ มีแต่แม่บ้านขาย ผู้ใดอยากได้ไปตำมาเด้อพี่น้อง มาซื้อเอา เพิ่นเฮ็ดขายประจำเลยที่นี่ ป่าหญ้าก็มี เอางัวไปไว้ทางใดมื้อนี้
เนี่ย งัวไว้ เพิ่นเอาไว้นาเพิ่น
เตี้ย
แล้วเพิ่นหว่านข้าวเพิ่นไว้แล้วเขาจะมาไว้พี่
ล่ะพี่น้อง บ่มีแนวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก นอกจากเลี้ยงงัวล่ะคุมื้อนี้ ไปหาอยากหากินก็บ่ทันได้ ผู้ใดอยากไปไสเนาะพ่อเนาะ คาแต่โควิดเนาะ
ยากกับโควิดเนาะ
แม่น ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง น่ะ ไปทางใดล่ะ 285 พู้น อยู่นำรถพู้น บ่หนีจากรถ นี่ก็แม่นเด้พี่น้อง นี่แม่เอ้ย ให้เบิ่งแหน่เด้อแม่เอ้ย เบิ่งตากไหลแหน่เด้อ พี่น้อง อยู่ใกล้ๆ บ้านแม่ปีล่ะนี่ อยู่ใกล้ๆ กัน เพื่อนบ้านพี่น้อง ตากไหล โอ้ย งามเนาะ หูดหาวมะนาวโห่ แดงจึ่งครึ่งอยู่พุ่น โอ้ย บ้านสวนเพิ่นก็จะแม่นงามซะ จัดงาม สั่งบ่ถืกรางวัลที่หนึ่งเนาะ สิได้เฮ็ดคือเพิ่นแน่บ่ แม่น แม่นบ่ล่ะแม่ สิบ่ยากปานหยังติ คันรางวัลที่หนึ่ง เอาพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งงาม ยาก คือผู้ใหญ่บ้านเพิ่นถืกมาแล้วเนาะ นะ โอ้ย บรรยากาศดีพี่น้อง เอา บัดนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วกะสิขอไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข พ้นไกลจากโควิด ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยรวย สุหน้าสุตา สุผู้สุคน โอ้ ลืมบอกว่า พ่อเล็กฟรีดอม พ่อเล็กฟรีดอม ฝากเงินมาซื้อปลาปล่อย ให้เขามาก่อน ยังสิไป ให้นี่ก่อน สิไปสั่งเขาเอาปลามาลงให้ ถ้าลง เขาปลามาลงให้สิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถ่ายเบิ่งว่าจะเอาปลาหยังลง ไว้ถ้าเฮ็ดปลาร้าเนาะ พอเนาะ เอา ขอจบไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข พ้นไกลจากโควิด แม่ปี พ่อโต้ง สวัสดีค่ะ